ณที่แห่งนี้ ที่ที่ก่อเกิดประติมากรรมศิลาหรือหินจำหลักซึ่งเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของโลก และยังเป็นแรงบันดาลใจให้ก่อเกิดนิทานปรัมปราที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ ขอนำท่านสู่ดินแดนและช่วงเวลาของความสุขแห่งความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจการปกครองวัฒนธรรมและเหตุอันเป็นที่มาของชื่อสถานที่ต่างๆในเมืองพิมาย วิถีชีวิตความรักการต่อสู้และการค้นหาสัจธรรมอันยิ่งใหญ่ และนี่คืออีกหนึ่งตำนานทางประวัติศาสตร์ที่จะถูกจารึกไว้ในความทรงจำของทุกท่านตลอดไป
นิทานพื้นบ้าน ตำนานเมืองพิมาย เรื่อง ท้าวปาจิต นางอรพิม ตัวละครหลัก หรือตัวเดินเรื่อง ท้าวปาจิต เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าอุทุมราช กับพระอัครมเหสีสุวรรณเทวี กษัตริย์ผู้ปกครองเมืองนครธม แห่งราชอาณาจักรขอม นางอรพิม เป็นบุตรสาวของนางบัว และนายมี ชาวนาบ้านสำริด ตัวละครประกอบ พระเจ้าพรหมทัต พระเจ้าพรหมทัต หรือพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด กษัตริย์ผู้ครองเมืองพิมาย พญาราม ทหารเอกของพระเจ้าพรหมทัต นายพรานนกเอี้ยง นายพรานป่า ผู้ลุ่มหลงในความงามของนางอรพิม และลักพาตัวนางอรพิมจากท้าวปาจิต เถนรอยเรือ เถนเจ้าเร่ห์ ผู้ที่ออกอุบายลักพาตัวนางอรพิมจากท้าวปาจิต นางแตงโม ลูกสาวเศรษฐีแห่งเมืองครุฑราช เจ้าหญิงปทุมวดี พระราชธิดาแห่งเมืองจำปานคร ราวพุทธศตวรรษที่สิบห้า ในดินแดนสุวรรณภูมินี้ ซึ่งมีพระเจ้าอุทุมราช กับพระอัครมเหสีสุวรรณเทวี กษัตริย์ผู้ปกครองนครธม แห่งราชอาณาจักรขอมอันยิ่งใหญ่และเกรียงไกร มีพระราชโอรสรูปงาม นามท้าวปาจิต เมื่อท้าวปาจิตเจริญพระชนษาครบสิบห้าพรรษา พระราชบิดาก็ให้เลือกคู่ครอง มีหญิงงามมากมายทั้งลูกสาวเสนาอำมาตย์ ข้าราชการ ลูกพ่อค้าชาวนาชาวไร่ มาให้ท้าวปาจิตเลือก แต่ท้าวปาจิตมิได้สนใจใครเลยแม้สักคนเดียว พระเจ้าอุทุมราชทรงกลัดกลุ้มพระทัยยิ่งนัก จึงได้ให้โหรหลวงทำนายดวงชะตาราศีและเนื้อคู่แก่พระโอรส โหรหลวงกราบทูลว่าเนื้อคู่ของท้าวปาจิตยังไม่เกิด ขณะนี้อยู่ในครรภ์ของหญิงชาวนาผู้หนึ่ง ในเขตเมืองพิมาย อันเป็นเมืองประเทศราชของนครธม ซึ่งอยู่ทางทิศพายัพของพระนคร ท้าวปาจิตจะต้องเดินทางไปหาหญิงผู้นั้น และดูแลนางจนกว่าจะถึงกำหนดคลอด ตลอดจนอบรมและเลี้ยงดูกุมารีด้วยพระองค์เอง ซึ่งสามารถสังเกตได้ง่ายว่า หญิงผู้นั้นกำลังมีครรภ์แก่ และมีเงากรดกลางกั้นอยู่เหนือศีรษะ ไม่ว่านางจะเดินไปทางไหน หรือทำอะไรอยู่กลางแจ้งก็ตาม เมื่อทราบดังนั้น ท้าวปาจิตจึงกราบทูลลาพระราชบิดาและพระราชมารดา แล้วจึงมุ่งหน้าออกเดินทางตามหาหญิงท้องแก่ผู้นั้น ครั้นมาถึงเขตเมืองพิมาย พระองค์ได้พบกับสองสามีภรรยา ชาวนาบ้านสำริด ที่มีชื่อว่า นายมีและนางบัว ซึ่งนางบัวเป็นหญิงที่มีครรภ์แก่ และมีลักษณะตามที่โหรหลวงได้ทำนายไว้ พระองค์จึงอาสาฝากตัวรับใช้สองสามีภรรยาคู่นี้ เมื่อถึงกำหนดคลอด นางบัวคลอดบุตรเป็นทารกเพศหญิง มีลักษณะดี หน้าตาน่ารัก สวยงาม และมีผิวพรรณผ่องใส นางบัวจึงตั้งชื่อให้ว่า นางอรพิม ท้าวปาจิตช่วยนางบัวเลี้ยงดูนางอรพิมจนโตเป็นสาว นางมีรูปโฉมงดงามมาก แต่ทั้งคู่ก็ได้สมัครรักใคร่กันเป็นอย่างดี วันหนึ่ง ท้าวปาจิตได้บอกถึงฐานะ และตัวตนของพระองค์ให้นางทราบ และขออนุญาตนางบัว นายมี และนางอรพิมว่า ตนจะกลับไปบ้านเกิดเมืองนอนของตน เพื่อยกขันหมากจากพระนครธม มารับนางอรพิมไปอภิเษกสมรสตามราชประเพณี พระเจ้าพรหมทัต กษัตริย์ผู้ครองเมืองพิมาย ได้ทราบข่าวความงามของนางอรพิม จึงให้พระยาราม ทหารเอกของพระองค์ ไปลักพาตัวนางมาไว้ในพระราชวัง นางอรพิม สุดที่จะขัดขืนได้ จำต้องมา แต่นางได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้ามิใช่ท้าวปราจิตแล้ว ผู้ใดแตะต้องตัวนาง ก็ขอให้กายนางร้อนดั่งไฟ ดังนั้นพระเจ้าพรหมทัตจึงแตะต้องตัวนางมิได้ ท้าวปาจิตเมื่อทราบข่าวจากชาวบ้านว่าพระเจ้าพรหมทัตได้ลักพาตัวนางอรพิมไปเสียแล้ว จึงโกรธมาก ถึงกับโยนทรัพย์สินเงินทอง ข้าวของเครื่องใช้ และขันหมาก ทิ้งลงแม่น้ำจนหมดสิ้น ที่ตรงนั้นเรียกว่า รำมาด หรือรำปลายมาศ ที่ไหลลงสู่แม่น้ำมูลจนถึงทุกวันนี้ ต่อมาท้าวปาจิตได้ปลอมตัวเป็นลูกชายของนางบัว เข้าไปตามหาน้องสาว ชื่อนางอรพิม โดยได้บอกกับนายประตูเมืองพิมายว่า จะขอเข้าไปเยี่ยมน้องสาว นายประตูจึงพาไปพบนางอรพิม ครั้นเมื่อนางพบหน้าของท้าวปาจิต นางก็ตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างมาก จนร้องออกมาว่า พี่มา สามครั้ง คำนี้เพี้ยนเป็นพิมาย อันเป็นชื่อเมืองหรืออำเภอพิมายในปัจจุบัน จากนั้นท้าวปาจิตได้ออกอุบาย ลวงล่อพระเจ้าพรหมทัต โดยการให้พระองค์เสวยน้ำจันทร์หรือเหล้า และได้ใช้พระขรรค์ปลงพระชนพระเจ้าพรหมทัต แล้วจึงพานางอรพิมหลบหนีออกมาได้ ระหว่างทาง ท้าวปาจิตและนางอรพิมบุกป่าฝ่าดงอย่างทุรักทุเลและยากลำบาก จนได้พบนายพรานผู้หนึ่ง นามว่าพรานนกเอี้ยง ซึ่งออกมาเที่ยวล่าเนื้ออยู่ พรานนกเอี้ยงเห็นนางอรพิมสวยงามมาก ก็นึกรักนาง จึงใช้หน้าไม้ยิงท้าวปาจิต จนถึงแก่ความตาย แล้วก็ฉุดพานางอรพิมไป จากนั้นนางจึงคิดอุบายลวงล่อนายพราน และใช้พระขรรค์ของท้าวปาจิต แทงนายพรานจนถึงแก่ความตาย แล้วนางจึงรีบกลับมาที่ศพของท้าวปาจิต นางร่ำไห้คร่ำครวญอย่างน่าสมเพช ทุกขเวทนา องค์เทพเทวาเกิดความสงสาร จึงช่วยนางอรพิมชุบชีวิตท้าวปาจิตด้วยเปลือกไม้วิเศษ ท้าวปาจิตจึงฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง แล้วทั้งคู่ก็ได้ช่วยกันเก็บเปลือกไม้นั้น ติดตัวไปเท่าที่จะนำไปได้ จากนั้นจึงออกเดินทางต่อไปยังนครธม หลังจากรอนแรมกันมาเป็นเวลาพอประมาณ ก็มาถึงฝั่งแม่น้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งกว้างใหญ่มาก ไม่มีเรือแพหรือขอนไม้จะข้ามไปยังฝั่งตรงข้ามได้ ขณะนั้นมีเถรองค์หนึ่ง ซึ่งชาวบ้านเรียก เถรเรือลอย เพราะเถรจะลงเรือไปบิณฑบาตตามแม่น้ำอยู่เป็นประจำ เถรพายเรือผ่านมา ท้าวปาจิตขอร้องให้ช่วยส่งข้ามฟาก เถรเห็นนางอรพิมสวยงามมาก จึงคิดอุบายพานางหนีไปกับตน เถรจึงออกอุบายว่า เรือลำนี้ขึ้นได้เพียงสองคนเท่านั้น มิฉะนั้นเรือจะร่ม ท้าวปาจิตจึงจำต้องให้นางอรพิมไปกับเถรก่อน เถรเจ้าเร่ห์พานางลอยน้ำไปเรื่อยๆ ท้าวปาจิตจะเรียกอย่างไร ก็มิได้หยุด เมื่อถึงต้นมะเดื่อ นางอรพิมจึงคิดกลอุบาย ลวงให้เถรขึ้นต้นมะเดื่อ แล้วเอาหนามมาสับไว้ใต้ต้น มิให้เถรลงมาได้ เถรเสียใจเป็นอย่างมาก จึงตรอมใจตายบนต้นมะเดื่อ ก่อนตาย เถรได้แช่งให้มีแมลงหวี่มาเกิดในลูกมะเดื่อทุกลูกไป จากนั้นนางอรพิมก็รีบลงเรือ พายหนีไปตามหาท้าวปาจิต นางอรพิมตามหาท้าวปาจิตตามสถานที่ต่างๆ อย่างยากลำบากเพียงตัวคนเดียว องค์เทพเทวาจึงเกิดความสงสาร จึงลงมาประทานแหวนวิเศษให้วงหนึ่ง แหวนวงนี้หากสวมที่นิ้วชี้จะกลายร่างเป็นชาย แต่ถ้าหากถอดสวมนิ้วอื่นจะกลายร่างเป็นหญิงดังเดิม นางอรพิมจึงสวมแหวนที่นิ้วชี้แล้วกลายร่างเป็นชาย จากนั้นนางจึงเดินทางตามหาท้าวปาจิตต่อไป กระทั่งมาถึงเมืองหนึ่ง ชื่อเมืองครุฑราช ซึ่งมีหญิงสาวชื่อนางแตงโม เป็นบุตรของเศรษฐีผู้หนึ่งในเมือง นางเป็นหญิงที่มีรูปโฉมงดงาม และมีจิตใจดี วันหนึ่ง นางเกิดล้มป่วย รักษาอย่างไรก็มิหาย และเสียชีวิตลงในที่สุด นางอรพิมจึงขออาสารักษา และก็สามารถทำให้นางฟื้นขึ้นมาได้ เศรษฐีและภรรยาดีใจมาก จะยกสมบัติและให้แต่งงานกับบุตรสาวของตน แต่นางอรพิมปฏิเสธ และขอเดินทางตามหาท้าวปาจิตต่อไป จนกระทั่งมาถึงเมืองจำปานคร พระมหากษัตริย์ผู้ปกครองเมือง มีพระราชธิดาที่สิริโฉมงดงามมากพระองค์หนึ่ง พระนามว่า ประทุมวดี แต่มิทราบว่าพระนางสิ้นพระชนม์ด้วยเหตุอันใด หมอคนใดก็ช่วยไว้มิได้ นางอรพิมรู้เข้า ก็อยากจะลองช่วยพระนาง นางอรพิมได้ใช้เปลือกไม้ที่ได้จากป่า มาเคี้ยวพ่นใส่พระราชธิดาจนฟื้นขึ้น เจ้าเมืองจึงยกเมืองและพระราชธิดาให้ แต่นางปฏิเสธ และได้ขอบวชเป็นพระสังฆราชของเมืองนั้น ระหว่างที่นางได้บวชเป็นพระสังฆราชของเมืองจำปานคร นางอรพิมได้สร้างโบสถ์ขึ้นหลังหนึ่ง แล้วเขียนภาพเล่าเรื่องของนางกับท้าวปาจิตที่ผนังโบสถ์ไว้ เริ่มตั้งแต่ท้าวปาจิตได้อาศัยอยู่กับนายมีและนางบัว จนถึงตอนที่นางมาบวชอยู่ที่วัดแห่งนี้ ซึ่งแต่ละตอนละเอียดครบถ้วนกระบวนความ และนางยังสั่งไว้กับคนเฝ้าโบสถ์อีกว่า หากมีผู้ใดที่มาดูภาพเขียนฝาผนังแล้วร้องไห้ ก็ให้รีบไปบอกให้ตนรู้ทันที วันหนึ่ง ท้าวปาจิตเดินทางรอนแรมมาจนถึงเมืองจำปานคร และได้ขอเข้าพักอาศัยในโบสถ์ แล้วนอนหลับไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย ครั้นตื่นขึ้นมา ก็มองไปรอบๆ เห็นภาพเขียนบนฝาผนังโบสถ์ พระองค์จึงลุกขึ้นเดินดูโดยรอบ ก็รู้ว่าเป็นเรื่องราวของตนกับนางอรพิม จึงทรุดลงร่ำไห้อยู่ตรงนั้น คนเฝ้าโบสถ์เห็นดังนั้น จึงรีบนำความไปเล่าให้พระสังฆราชรู้ พระสังฆราชจึงให้นำท้าวปาจิตไปพบ แล้วจึงเล่าความจริงให้ฟัง และบอกว่าตนคือนางอรพิม จากนั้นจึงถอดแหวนออกจากนิ้วชี้ แล้วสวมที่นิ้วนางแทน นางอรพิมในร่างพระสังฆราช จึงกลายร่างเป็นหญิงดังเดิม ทั้งสองต่างโผเข้าสวมกอดกันร่ำไห้ ด้วยความยินดี และตื้นตันใจเป็นที่สุด ท้าวปาจิตและนางอรพิม ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ทุกคนฟัง และขอลาชาววัดและชาวบ้าน เดินทางกลับพระนครธม ด้วยอำนาจของความรัก ความซื่อสัตย์และความเฉลียวฉลาด ของท้าวปาจิตและนางอรพิม ทั้งคู่จึงสามารถเดินทางกลับนครธมได้สำเร็จ และได้ทำการปกครอง และทำนุบำรุงบ้านเมือง ประเทศราชทั้งหลาย ให้มีความร่มเย็นเป็นสุข และอยู่ดีกินดีกันโดยทั่วหน้า สืบมาจนสิ้นอายุขัย ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง ท้าวปาจิตนางอรพิม ความรักมิได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอมรวรรณ เพลงตอง รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หกห้า ค่ะ
สวัสดีครับ กระผม นายกสิเดชไพศาลใจ รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสาม ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวประภาดา สามผ่องบุญ รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญณัฐ คอกภูมิพจน์ รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สองห้าหก ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Ployyodchat Lissanan รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สามศูนย์เก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุดารัตน์ สุบงกต รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สามสองห้า ค่ะ